สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางและผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ กับสูตรหนึ่งเม็ดเดียว อ๋อนี่สูตรวัดใจเนาะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่นเจ็ดนะคะ วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า รอบ พิเศษไม่มา ปกติไม่มา ไอพี่พิเศษ พิเศษกับเฉพาะกิจไม่มานะคะ มารอบ อ่า ปกตินะคะ เจ็ดห้านะคะ ตรงๆนะคะ พี่น้อง เข้าเด่นแล้วก็วิ่งรูดนะคะ บนไม่เข้านะคะ เข้า แล้วก็เข้าวิ่งรอบ วี ไอ พี นะคะ พี่น้อง เข้าวิ่งรอบ วี ไอ พี นะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ เข้าเม็ดเดียว เจ็ดห้านะคะ พี่น้องจ๋า ตัวที่ ไม่ได้เน้นนะคะ ไม่ได้เน้นตัวที่ชอบเนาะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คำนวณมาแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าก็ได้ตัวเด่นมาแล้วเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ วันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า แอดได้เด่นนะคะ เด่นห้านะคะ วิ่งรูดที่ห้านะคะ พี่น้อง ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด และห้าเก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเน้นให้นะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ห้าสองสองห้านะคะ พี่น้อง ห้าห้านะคะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะมาแล้วมาอีกได้นะคะพี่น้องจ๋า ห้าสี่สี่ห้านะคะ เน้นรอบเดี๋ยวเน้นรอบให้นะคะพี่น้อง แอดคิดว่านะคะพี่น้องจ๋าแอดคิดว่านะคะ อ่าเน้นไปที่รอบนะคะ ถ้ามีเฉพาะกิจนะคะถ้ามีเฉพาะกิจนะคะพี่น้องจ๋าถ้ามีพี่พี่น้องมีที่เล่นนะคะพี่น้องจ๋าแนวทาง เน้นให้นะคะรอบเฉพาะกิจรอบหนึ่งนะคะแล้วก็รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษนะคะแล้วก็ กันไปที่รอบปกตินิดนึงนะคะพี่น้องจ๋าแต่แอดค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะ ว่าน่าจะมารอบ เฉพาะกิจนะคะ แอดก็จะเขียนแค่พิเศษนะคะพี่น้องจ๋าพิเศษ บวกนะคะปกตินะคะ สองรอบนี้นะคะพี่น้องจ๋าถ้ารอบพิเศษไม่มาค่อยตามรอบปกตินะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านนะคะพี่น้องจ๋าก็ขอบคุณเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ ชมอย่างมีสตินะคะพี่น้องจ๋ารับชมอย่างมีสตินะคะ ก็ ก่อนออกไปนะคะก็ขอกำลังใจเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะทุกคอมเมนต์นะคะ love love สวัสดีค่ะ